สวัสดีครับ นี่คือช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ ถ้าคลิปนี้นะไม่ได้อยู่ในช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ แสดงว่าไม่ใช่เรา แสดงว่าดูดคลิปเราไป นะครับ คำเตือนนะให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ เนาะ ตัวเลขเป็นตัวเลขมงคลแล้วก็นำมาวิเคราะห์นะครับ ผมวิเคราะห์นะ และ นะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วย ผมไม่มีกลุ่มไลน์ครับ แล้วก็ ไม่มีสปอนเซอร์มีแต่โฆษณาจากทาง YouTube แล้วก็ supporter ทุกๆท่าน นะครับที่เป็นกำลังใจกันนะ อ้าว นี่มีแต่ของไทย คลิปนี้ครับ จะเป็นการวิเคราะห์ ในส่วนของ สลากกินแบ่ง รัฐวิสาหกิจลาวพัฒนา ประจำวันนี้แหละครับวันจันทร์ที่ 26 ครับ วันจันทร์ที่ 26 เป็นวันหยุดนะครับของประเทศไทย พี่น้องทางสปป.ลาวไม่น่าจะหยุดนะฮะ ล่าสุดวันที่ 23 24 25 26ถูกต้องนะครับดูวันที่ 23 วันที่ 23 ไม่เข้า นะครับรู้สึกว่าจะออกไปแหวกแนวไปเลยนะครับ 3772นี่คือผลครับ งวดก่อนนี้ก็เข้า 90 เต็มๆนะครับ ผลก็คือ 9 5 3 7 และเลข 2 มาดูเลขดับเนี่ยครับมีให้ดู 2 แบบ เลขดับหลักละ 2 หน่วย เล็บหลักละ 2 ตัว ยกเว้นหลักร้อยดับ 3 ตัว พันร้อยสิบและหน่วย หลักพันดับ 5 กับ 6 ครับนี่เพิ่งหลุดโอ้โห หลักพันนี่ส่วนใหญ่จะอยู่ทั้งหมดหลุด 1 ตัว นี่ก็หลุด 1 ตัว หลัก 10 9 กับ 1 หลักหน่วย 4 กับ 2 โอ้โห เนี่ยหลุดบานไทยเลย ไม่มาก็ถือว่าหายไปเยอะหายไปหลายตัว นะครับ วันนี้ขอให้มา จังๆนะครับ เนาะ ไม่ใช่เด่นนะครับ นี่คือดับ เดี๋ยวเข้าใจผิดกันนะครับ เดี๋ยวเด่นผมพิจารณาก่อน ผมคิดว่าเลข9เด่น 29 21 29 27 3โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับนะเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกัน ผมว่าจะมีเลขพี่น้อง อาจจะเป็น90 92อาจจะออกตัวนี้ได้921ดอกจันไว้ดีกว่า ผมชอบนะครับขอให้โชคดีทุกท่านครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ